สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกระเป๋าแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต เอ พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันสามร้อยแปด บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด กิโลคิดเป็นกิโลนะลูกค้าจ๋ากิโลละ สี่ร้อย บาทนะคะ จำนวนใบขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบ ตกต้นทุนต่อใบค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยสิบ บาท นะคะ อ่ะ ตากล้องค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะลูกค้าจ๋าวันที่หนึ่งอ่าต้อนรับวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ว่าได้ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้หรือว่าหมวดอื่นๆสามารถเลือกซื้อโปรโมชั่นได้เลยสำหรับหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าปกติราคาของเขานะลูกค้าจ๋าราคา หกพันสามร้อยแปด บาทไม่ขาย ไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้เอาไปเลย ในราคา ห้าพันสี่สิบหก บาท จากปกติคิดเป็นโลค่ะลูกค้าจ๋าโลละสี่ร้อยบาท ลดเหลือคิดเป็นโลโลละสามร้อยยี่สิบบาท จากต้นทุนต่อใบค่ะลูกค้าจ๋าสองร้อยสิบบาท ลดเหลือหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทจ้า
โอ้โห พี่แอลค่ะ ใบแรกหนูมาเลยเป็นไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบเป้ค่ะ ใบนี้สวยมากลูกค้าจ๋าสวยมากและยิ่งเป็นสมาชิกต้นทุนเหลือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทตีกลมๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคือคุ้มอ่ะแล้วได้เป็นแบรนด์ไนกี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะใบของพี่ใบแรกน้ำจ๋าเป็นของลาดิดาส
อ่า
ลูกค้าจ๋าออกแนวสปอร์ตนิดนึงค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ออกสายแบบว่าเดินทางฟิตนงฟิตเนสไปสไตล์เที่ยวนิดนึงนะคะสำหรับหมวดนี้แต่นักเรียนนักศึกษาก็ได้นะ
อ่ะ ได้เหมือนกัน
แล้วแต่สไตล์จะชอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลดราคากันไปเลยนะคะสำหรับสมาชิกกิโลละสี่ร้อยบาทเราไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เราขายกิโลละสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราขายยกถุงยกแพ็คนะคะแต่ละถุงน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆคิดเป็นกิโลลดเยอะมากค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ยิ่งแบบว่าคิดเป็นโลแล้วว่าคุ้มลดต่อใบอีกค่ะน้ำค่ะปกติต้นทุนต่อใบประมาณการสองร้อยสิบบาท
ค่ะ อ่ะ
ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการลดเยอะมากเหลือหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
ใช่ค่ะ
ตีเป็นตัวเลขกลมๆเหมือนที่น้ำแจ้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทมีแบรนด์ค่ะ
ไนกี้ค่ะอาดิดาสค่ะ
มีแบรนด์ป้าดแบรนด์เยอะมาก
ใช่ค่ะ
คือเอาง่ายๆลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนว่าเป็นแบรนด์กีฬาแบรนด์ทุกใบแบรนด์ทุกใบแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์นะคะ
ใช่ค่ะอาจจะมีเป็นแบรนด์บ้านเขาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าปนมาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักนะอ่ะ Adidas มาอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าได้ทุกกลุ่มได้ทุกกลุ่มค่ะมันจะเป็นนักลงนักเรียนวัยทำงานนะคะสะพายแบบนี้ได้หมดค่ะลูกค้าจ๋ากลุ่มแม่บงแม่บ้านนะคะกลุ่มคุณผู้ชายสายแคมปิ้งสายออกกำลังกายค่ะสายกีฬาค่ะลูกค้าจ๋าได้ทุกสายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายกระเป๋าเรามีเป็นเสื้อซิลชีฟอง
อ่ะ
ไม่ได้ขายแนวผู้หญิงหวานๆเรามีเป็นสเวตเตอร์มี hood ผู้หญิง
ค่ะ
อ่าไม่ได้ขายเป็นแนวผู้หญิงเรามีเสื้อยืดผู้ชายแขนยาว
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายเสื้อยืดแขนยาวเรามีเป็นเสื้อช้าง นี
ค่ะ
ไม่ได้ขายแนวท่อนบนค่ะ เรามีเป็นท่อนล่างกางเกงกางเกง
ค่ะ
ไม่ได้ขายอะไรเลยขายเป็นแนวสปอร์ตกระเป๋าจ้า
อ่ะ
กระเป๋าได้เลยจ้าลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นหมวดนี้กระเป๋าเน้นแบรนด์กีฬานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นงานแบรนด์อาดิดาสใบนี้สวยนะสีชมพูสีม่วง
สีม่วง
สีม่วงลูกค้าจ๋า
สีม่วงจะเข้มก็ไม่เข้มจะอ่อนก็ไม่อ่อนใช่ค่ะ
จะชมพูก็ไม่ชมพูจะม่วงก็ไม่ม่วงลูกค้าจะสวยมาก
สีสีม่วงพอกระเทินนะลูกค้าจ๋าอ่ะอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับถุงนี้เป็นแบรนด์ล้วนแบรนด์ทุกใบอาจจะมีเป็นโซนบ้านเขาบ้างแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นนะลูกค้าจ๋าแต่ยังไงก็คุ้มปกติราคาเต็มของเขา
อ่ะ
หกพันสามร้อยแปด บาทไม่ขายขายในราคา ห้าพันสี่สิบหก บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ห้าพันสี่สิบหก บาทซื้อไปใช้เอง
อ่ะคุ้ม
ซื้อไปขาย
ได้ค่ะ
ซื้อไปไลฟ์สด
โอ้ได้หมด
ซื้อไปขายแบบว่าขายแนวสปอร์ตสปอร์ตแนวออกกำลังกายอยู่แล้วซื้อไปเสิร์ฟไปค้าไปแจมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นออกแนวเทนนิสเก็บของลูกค้าจากฟิตเนสนะคะลูกค้าจากใครที่สัมภาระเยอะๆนะ
อุ้ยสวยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่ไว้หลังรถเพียวจ๋าเก็บของได้จุใจมากค่ะลูกค้าจ๋าของจุกจิกของยุกจิกของเสื้อผงเสื้อผ้าค่ะลูกค้าจ๋าเก็บได้หมดนะคะใบนี้ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าจะใส่เมียไปข้างในก็ได้ถ้าเมียตัวเล็กๆนะลูกค้าจ๋าถ้าเมียตัวใหญ่ก็ตัดแขนตัดขาออกก่อน
เอา ถ้าตัวเล็กๆมาหนูก็ใส่ได้พี่เอ๋ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำต้องตัดแขนตัดขาออกก่อนแล้วก็ค่อยๆยัด
ประหยัดนะเอ๊ะทำไมไลน์นี้เป็นฆาตกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะ
เออ อ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าคำๆกันก่อนเนาะน้ำไปเจ็ดเดือนเจ็ดดีกว่ากันน้ำค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
อีกอาทิตย์เดียวอีกแค่หกวันลูกค้าจ๋าอีกแค่หกวันสำหรับวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดโปรโมชั่นก็ออกวันนี้วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดก็กำลังจะมาลูกค้าจ๋ามีแต่แจกกับให้ค่ะลูกค้าจ๋ามีแต่แจกกับรถวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดอย่าลืมค่ะเป็นแฟนตัวยงกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามารัวๆค่ะลูกค้าจ๋าทำยังไงก็ได้ให้เป็นแฟนตัวยงนะคะเราจะกลับมาแจกกันอีกครั้งค่ะลูกค้าจ๋ากลับมาแจกสินค้ากันอีกครั้งเสียแค่ค่าขนส่งเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะน้ำค่ะเป้ เป้ เป้น่ารักแท้น่ารักมากอ่ะ
เดี๋ยว
อาดิดาลูกโอ้ยน่ารักมันใส่หวานไหมพี่มากอะน้ำค่ะ
น่ารักค่ะ
อะขอประชันกันนิดนึงลูกค้าจ๋าเน้นย้ำบ่อยมาก
ค่ะ
เน้นย้ำบ่อยมากอะลูกค้าจ๋าเรื่องการันตีแท้ไม่แท้เรื่องแบรนด์ไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็ดนะคะชอบถุงนี้
ค่ะ
เอฟ ได้เลยสำหรับสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าโอนยอด ห้าพันสี่สิบหก บาทพอถ้าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่เป็นสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าสนใจในราคาถุงนี้ก็โอนมายอดเพียง
ค่ะ
หกพันสามร้อยแปด บาทแต่ว่าอยากให้ลูกค้าเป็นสมาชิกซื้อให้เป็นเลยค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อยังไงก็ได้ให้เป็นเลยค่ะซื้อไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าซื้อไปเลยสะสมยอดก็ได้หรือว่าจะเป็นอะไรนะคะน้ำค่ะซื้อครั้งเดียวบินเดียว้ก็ได้ขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำให้ซื้อเก็บซื้อตุนนะคะ
อ่าได ใช่ ค่ะซื้อครบยอด สองหมื่น แล้วไม่ต้องสะสมทุกเดือนนะคะลูกค้าจ๋าไม่ใช่ว่าอุ้ยต้อง สองหมื่น ทุกเดือนนะคะไม่ต้องสะสมยอดค่ะลูกค้าจ๋าซื้อสมมติว่าซื้อเดือนนี้ สองหมื่น ลูกค้าได้เป็นสมาชิกเลยนะคะเป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะอันนี้ของพูม่าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยสวยอะ
เสือตัวบัลเลอร์เลยนะคะ
แต่ว่าของน้ำอ่ะพี่ว่ามันอันนั้นไป
อ่ะ
ของน้ำไปสามวัน
อ่ะ
สามวันของพี่ไป
ครึ่งวัน
ครึ่งวัน อุ้ยน้ำตัวนี้ใบนี้น่ารักมาก
น่ารักเนาะ
ครึ่งวันเท่านั้นค่ะลูกค้าจ้ะ
เอาเหมือนอันนั้นแต่ว่าเป็นซับไซส์แบบจิ๋วอะ
ค่ะ อันนี้เป็นของไนกี้ อันนี้ครึ่งวันเท่านั้น หรือลูกค้าจ๋าหรือหรือไปสิบวันก็ได้แต่ลูกค้าไม่ต้องเอาอะไรไปนะ
อะไร ไม่หรอก
คือเอาไปใส่อีกใบหนึ่งแต่ว่าใบนี้เอาไปน่ารักน่ารักนะลูกค้าจ๋าอุ้ย
อ่ะ อ่ะน่ารักน่ารักคือเก๋ๆอ่ะหนูใหญ่ขึ้นมาหน่อยกว่าพี่แอวอันนั้นอันนั้นไปวันอันนั้นครึ่งวันอันนี้วันหนึ่งลูกค้าจ๋าอันนี้วันครึ่งก็ได้อะวันครึ่งนะคะ
คือเก๋ๆได้อุ้ย ค่ะ น้ำค่ะแม่อยากบอกเลยบอกว่าอยากย้อนวัยมาก
นี่สวยอ่ะ
อยากตัดผมบ๊อบเทค่ะลูกค้าจ๋าหรือทรงบ๊อบก็ได้ เพื่อจะย้อนไปเด็กอ่าอะไรนะมหนึ่งมสอง
อ่า
มสามมสี่เห็นใบนี้ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
อยากย้อนอยากย้อนมากค่ะน้ำค่ะ หรือจะไปตัดผมสั้นดี
อ่ะได้
แล้วสะพายกระเป๋าแบบนี้เพื่อเราจะได้เป็นเด็กมหนึ่งมสอง
อ่ะได้ อ่ะไปสมัครเรียนใหม่
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะอย่ารอช้าค่ะในหนึ่งถุงมีเป็นสไตล์แบบนี้ด้วย
ค่ะ
มีเป็นสายสายเดินทางนิดนึง
อ่ะได้มี
สายห้าวห้าวสไตล์น่ารักน่ารักนะคะลูกค้าจ๋าสไตล์แบบนี้นะคะห้าวห้าวนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นแบบแนวรูดแบบนี้ก็มีติดมานะคะลูกค้าจ๋าแต่ก็ยังคงเป็นแบรนด์นะคะ
ขอห้าวห้าวนิดนึง ใช่ค่ะ
นี่ไนกี้ค่ะ
สวยอะ
นี่อยากโชว์ข้างหลังค่ะอยากโชว์ข้างหลัง
พอดีปะ
พอดีเลย
พอดีเป๊ะหรือพอดีเปียะ
พอดีเปียะ
<laughs> พอดีเปียะนะ
เป๊ะอยู่พี่แอ
เปียะหรือเปล่าน่าจะเปียะเปียะมากกว่านะให้ตอบอีกรอบ
ล เป๊ะอยู่ อ่ะ พี่แอลหนูจะไปเที่ยวแล้วครึ่งปีแล้วหนูจะไปพักร้อนหนูต้องมีกระเป๋า
ค่ะ อ่ะไปไปแล้วไปค่ะ เดินทาง
อ่ะไปเลยนะคะ
สายเดินเดินเดินรอบโลก
อ่ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋าฟิลล่าค่ะใบนี้ใหญ่มากจุใจมากลูกค้าจ๋าแต่ว่าพอดีไปคนเดียวเหงาจะเอาพี่แอลไปด้วยพี่แอลเข้าค่ะ
ค่ะไม่ไม่ค่ะ no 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 นะคะน้ำค่ะน้ำต้องไปแบบว่าสิบวันสิบคืนเท่านั้นน้ำจะไปรอบโลกไม่ได้อ่ะขอใบเล็กบ้างค่ะลูกค้าจ๋าขอใบเล็กบ้างสไตล์น่ารักน่ารักค่ะลูกน้ำค่ะอุ้ยได้เนาะ
อ๋อไม่ไม่ไป อ่ะใช่ ได้
ได้ทุกใบ แต่ลูกค้าต้องเอาไปแบบว่าอะไรนะคะน้ำค่ะไปซักนิดนึงเนาะ
อ่ะทำความสะอาดนิดนึง
อ่าเปื้อนดำเสียหายชำรุดอาจเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่เลย
อ่ะไปแล้วจ้ะน้ำค่ะ
จ้า
ไปแล้วอันนี้เราประมาณการนะคะ เรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกระเป๋าเน้นแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันสามร้อยแปด บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโล คิดเป็นโลนะคะ โลละ สี่ร้อย บาทนะคะจำนวนใบขออนุญาตประมาณการ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบ ตกต้นทุนต่อใบค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยสิบ บาทนะคะ คืนกำไรอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าคืนกำไร ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเลยก็ว่าได้สำหรับหมวดนี้ลูกค้าจ๋าราคาเต็มของเขา หกพันสามร้อยแปด บาทไม่ขาย ขายในราคาค่ะลูกค้าจ๋า ห้าพันสี่สิบหก บาท จากปกติค่ะลูกค้าจ๋าคิดเป็นใบ ใบละ สองร้อยสิบ บาท ลดเหลือใบละ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ Facebook นะเว็บไซต์ ไอ จี หรือเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ